สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MEP on Vacation by Teacher Joe ครับ รายการนี้นะฮะจะเป็นรายการที่จะให้น้องๆ ห้องเรียน MEP ได้ส่งคลิปสนุกๆ ในช่วงปิดเทอมนะครับ เข้ามาแล้วเราก็มา React แล้วก็มาดูด้วยกันนะฮะว่ากิจกรรมยามว่างในช่วงปิดเทอมของน้องๆ นักเรียน MEP นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ส่งมาแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าน้องๆนักเรียนนะครับที่อยากจะส่งคลิปอะไรเข้ามานะครับ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ กติกาง่ายๆฮะมีอยู่ว่าถ่ายวิดีโอนะครับด้วยความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะฮะซึ่งเป็นความละเอียดที่แบบค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับการทำวิดีโอนะครับ อันดับต่อไปนะฮะก็คือถ่ายวิดีโอเป็นแนวนอนนะครับแนวนอนก็คือนะครับเพราะทุกทีเนี่ยเวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอเราจะถ่ายแบบแนวตั้งใช่ไหมครับเราถ่ายแนวตั้งแบบนี้ แต่ว่าถ้าจะส่งเข้ามานะครับร่วมสนุกกับ MEP on vacation ให้ถ่ายแนวนอนแบบนี้นี่นะฮะตั้งกล้องแบบนี้เลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็เพื่อความที่จะให้ภาพเนี่ยออกมาได้อย่างสวยงามนะฮะกติกาข้อต่อไปก็คือกิจกรรมอะไรก็ได้ครับที่ทำในช่วงปิดเทอมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวการขายของการเล่น การร้องเพลงการเต้น การออกกำลังกาย การไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟตลาดอะไรอีกอะห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าจะไปเที่ยววัดก็ได้อ่านะฮะถ้าไปได้นะถ้าไปได้นะ ก็เป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้ก็ให้น้องๆระมัดระวังนิดนึงนะเวลาจะออกไปไหนนะครับแต่ถ้าไม่ได้ออกไปไหนทำกิจกรรมอะไรที่บ้านส่งมาให้ครูโจดูได้เลยนะครับแล้วเราจะมาร่วมสนุกเราจะมาดูคลิปของกันและกันร่วมกันนะครับ เอาละฮะคลิปแรกจะเป็นของใครเราไปดูกันเลยครับ ดูพร้อมกันเลยนะฮะ
Hello everyone, how are you today? I miss you so bad. For the COVID nineteen today, teacher want you to know that you should stay home and stay safe. Keep your social distance and don't forget to wear your mask so that everything can return to normal as quickly as possible. And happy Songkran Day. Goodbye.
Wow, thank you for your video from Teacher Pim. ขอบคุณ Teacher Pim มาก ๆ นะฮะที่ส่งคลิปเข้ามาร่วมสนุกกับ M E P on Vacation ครับ คลิปแรกนี้นะฮะครูพิมพ์ก็เป็นห่วงเป็นใยสำหรับสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะฮะครูพิมพ์ก็บอกว่าให้ stay safe ครับคำว่า stay safe ก็คือให้อยู่อย่างปลอดภัยนะฮะนะฮะในข้อต่อไปนะครับที่ครูพิมพ์ได้บอกมาก็คือ wearing mask นะครับ wearing mask ก็คือให้อะไรครับ ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะฮะและก็ที่สำคัญครับ keep social distancing นะฮะก็คือเว้นระยะห่างนั่นเอง และนอกจากนั้นฮะครูพิมพ์ก็ยังได้อวยพรวันสงกรานต์ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันให้พวกเราได้มีความสุขกันด้วยนะครับ Thank you again, thank you, thank you so much ครับผม เราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นวิดีโอคลิปของใครนะครับ
Hello, my name is Isaranuwatirasan. My nickname is Mudang. I am eleven years old. Today I go to badminton court every evening. Journey from my house to badminton court is long time. It's not problem. Go! This is a side view of going to the badminton court. This is a badminton court. Inside the badminton court.
ฮะ กำลังสนุกเลยทีเดียวฮะเป็นวิดีโอคลิปของน้องหมูแดงครับโอ้โห ไปเล่นแบดมินตันด้วยนะฮะแล้วก็มีการใช้ภาษาอังกฤษ very good, very good ครับผมบอกว่า going to badminton court นะฮะ going to badminton court ก็คือไปสนามแบดมินตันนั่นเองครับผมเชื่อแน่นอนนะฮะว่าถ้าเปิดเทอมมาหมูแดงหุ่นดีแน่ๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับหมูแดง แล้วก็มาถึงวิดีโอคลิปของคนต่อไป ไปชมกันเลยครับ
โอเคครับก็กลับมากันต่อจากการเล่นเกมนะครับ มาใส่เป็นมะเขือเทศใช่ปะ เป็นมะเขือเทศอันเล็กๆใส่ในถุง ให้ยายน่าจะเอาไปขายครับ แบบนี้ครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึง ครับอาหารของเราจะมีเป็นลูกชิ้น ปลาทอด กินกันเลย ลูกชิ้นทอด โอ้ ร้อนมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาน้องชายและน้องสาวของผมกันเลยนะครับ ไปกันมอไซค์ สตาร์ทรถ ไปกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปเล่นกับน้องก่อนนะครับ
โอ้โห ปรบมือรัวๆเหมือนกันครับให้กับน้องเข็มนะฮะเย่นะฮะน้องเข็มส่งคลิปเข้ามาหลายคลิปมากนะครับคลิปแรกก็คือหลังจากเล่นเกมก็เป็นยังไงฮะ ช่วยคุณยายขายผักนะฮะเมื่อกี้เห็นเป็นลักษณะของ tomato หรือเปล่านะฮะเป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆใช่ไหมเอ่ยเออนะฮะคลิปที่สองก็เป็นเรื่องของการ eating กินอาหารนั่นเองนะครับเป็นมื้ออะไรฮะเป็น lunch หรือเปล่าเป็นมื้อกลางวันหรือเปล่านะครับ แล้วก็คลิปที่สามฮะก็คือ riding motorcycle ครับก็คือการขี่รถจักรยานยนต์ฮะแต่ระวังนิดนึงนะเข็มลูกเพราะว่าเวลาจะใกล้จะไกลเนี่ยเวลาที่จะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยให้ wearing helmet ด้วยนะครับ wearing helmet ก็คือการอะไรครับสวมหมวกกันน็อกนั่นเองนะฮะ Thank you for your video clip ขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกสำหรับคลิปวิดีโอของน้องเข็มนะครับเราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าเริ่มสนุกแล้วครับ
Hello, my name is ขวัญชนกวงศ์สุวรรณ My nickname ขวัญ วันนี้ขวัญจะมาเล่นฮูลาฮูปให้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ว้าว Amazing มากครับน้องขวัญนะฮะน้องขวัญบอกว่าเล่นฮูลาฮูปมีการ introduce myself ก็คือการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะอือหือ you are good at playing hula hoop นะฮะเก่งมากครับครูโจเล่นไม่เป็นเลยฮะแหมเดี๋ยวต้องสอนครูโจเล่นบ้างนะครับ คลิปต่อไปเลยฮะ
Hi, my name is Baisha. School holiday. I like swimming. Let's go.
โอ้โห
Bye.
น้องใบชาครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ไป swimming pool ไปสระว่ายน้ำ and have a swimming activity แล้วก็ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการว่ายน้ำกันซะแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้ชุ่มฉ่ำทีเดียวครับ Thank you for your video from ใบชาครับ มาดูคลิปต่อไปครับของเด็กหญิงลลิตวดีทองเหลื่อมนะฮะ ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวรินทร์ทอยหนึ่งค่ะ ชื่อชื่อชื่อว่าน้องสาค่ะหนูจะมาร้องเพลงชื่อซ่าซ่าค่ะ ฟ้า ฟ้าดิน ใต้ดิน สวรรค์ นรก สวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ฟ้าฟ้าดินแม่ดินที่สวรรค์นรกสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่ามาเลยก้ามาที่สู้สู้
ว้าว เป็นเพลงที่น่าเต้นตามมากเลยฮะ สู้สู้ซ่าซ่านะฮะ เต้นต่อไปนะครับ แล้วก็ส่งคลิปเพลงอื่นมาให้คุณโจดูด้วยนะครับ ปรบมือรัวๆ แล้วก็มาถึงคลิปสุดท้ายของ อี พี นี้ฮะ เป็นของใครไปชมเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปันวัฒน์บุษาลายครับ ผมอยู่ชั้น MEP สี่ทับหนึ่งครับ เลขที่สามครับ กิจกรรมในช่วงปิดเทอมของผมนะครับ ก็คือวิ่งออกกำลังกายครับ ในช่วงโควิดนะครับ ผมก็จะไม่ออกกำลังกายที่ข้างนอกนะครับ ผมก็จะวิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับทำให้เราไม่เป็นอะไรมากเนาะ เวลาเราลื่นอะไรอะไรอย่างนี้มันจะช่วยป้องกันได้ครับ
ก็เป็นการออกกำลังกาย exercise at home ของปรุวัติบุญสาหร่ายนั่นเองฮะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ถ้าออกกำลังกายประเภทอื่นหรืออย่างอื่น ก็ส่งคลิปเข้ามาในรายการ MEP on Vacation by Teacher Joe ได้นะฮะ Thank you for your video ขอบคุณสำหรับวิดีโอครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ MEP on Vacation ใน EP แรกนะฮะ ก็ร่วมสนุกส่งคลิปวิดีโอได้ในครั้งต่อไปนะครับ ส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ใน Messenger ของครูเองครับ Facebook ชื่อว่าสันติราชสุธรรมนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เมื่อส่งเข้ามาแล้วนะก็ทักทายสวัสดีกันได้ Hello say hi กันได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ คลิปวิดีโอนั้นจะต้องถ่ายด้วยความละเอียด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ถ่ายแนวนอน กิจกรรมอะไรก็ได้ จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปใน อี พี หน้าจะเป็นวิดีโอของใครก็คอยติดตามชมกันนะฮะ กับ MEP on Vacation นะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย see you next time. ส่งมาเยอะๆนะ ส่งมาเยอะๆนะ รอดูอยู่นะจ๊ะ โอเค